โรงเรียนบ้านกุดฉิม ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ การประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เคารพทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านกุดฉิม เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้านคือ หมู่ สี่ บ้านกุดฉิม และหมู่ สิบ บ้านศรีวิไล โดยสภาพบริเวณที่ตั้งพื้นฐานของโรงเรียนนั้น ตั้งอยู่บนพื้นที่ สิบ ไร่ของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย อีกทั้งยังอยู่ใกล้บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ ซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยทุกปี จึงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สถานศึกษาได้มีการประชุมวางแผน จัดทำแผนเผชิญเหตุในด้านนี้ และซักซ้อมทำความเข้าใจอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านกุดฉิม นำโดย นางสุพิญญา วงหาจักร ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คนดังนี้ นายอนิวัฒน์ ม่วงกลาง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวทัศนี ประเสริฐสัง หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ นางสาวกาญจนามลิลา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายพงศธร ชัยพร หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ และพนักงานราชการอีกสองคนคือ นายนิรุต สุปัญญา และนางสาวเขมจิรา สามารถ โรงเรียนบ้านกุดฉิม ได้ดำเนินการตามรายการพิจารณากิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ช่วงมกราคมถึงธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้จัดบอร์ดเพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีข้อมูล เนื้อหา เกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และอื่นๆ ทุกครั้งที่มีกิจกรรมในวันสำคัญของชาติไทย ตลอดจนครูผู้รับผิดชอบ มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริม เกี่ยวกับค่านิยมหลัก ปณิธานของพระองค์ ตลอดจนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม วินัย และจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมให้กับนักเรียนอยู่เสมอ ส่วนที่ สอง สถานศึกษาปลอดภัย จัดทำประกาศคำสั่งเรื่องนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยครอบคลุมทั้ง สาม ด้าน คือความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประชุมแต่งตั้งผู้รับผิดชอบและจัดทำแผนงาน กำหนดงบประมาณชัดเจนในกิจกรรมโครงการ ที่ส่งเสริมการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีผลการดำเนินงานชัดเจน นอกจากนี้ สถานศึกษายังได้ประชุมศึกษาสภาพปัญหาตามบริบท แต่งตั้งบุคลากรผู้รับผิดชอบเฉพาะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีบทบาทหน้าที่ชัดเจน โดยมีทั้งคณะกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ที่ครอบคลุมการดำเนินงานเป็นระบบ โดยทุกฝ่ายได้ศึกษาคู่มือการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง บุคลากรของโรงเรียนทุกคนร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการฝึกอบรมและได้รับความรู้ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และนำไปใช้จริง ตลอดจนการอบรมและฝึกปฏิบัติการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้แก่ครูและนักเรียน ตามกิจกรรมและโครงการส่งเสริมสุขภาพและความปลอดภัยของโรงเรียน ตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยยึดหลักการรักษาสุขภาพ สุขอนามัย ตามหลัก ห้า ส ผู้บริหารนำครูและนักเรียนทำกิจกรรม Big Cleaning ทุกภาคเรียน โดยแต่งตั้งและผู้รับผิดชอบ ดูแลสำรวจ ตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษาเช่น อาคารเรียน โรงอาหารที่ถูกสุขอนามัย สนามเด็กเล่นที่ปลอดภัยพร้อมใช้ ตู้น้ำดื่มที่ปลอดภัยสะอาดและทั่วถึง ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายกับเครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องช่าง เครื่องมือการเกษตร ให้ปลอดภัยแก่ผู้ใช้งาน ปรับปรุงระบบไฟฟ้าโดยมีระบบป้องกันอันตราย ต่อสายดิน และได้มาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีแผนป้องกันและอุปกรณ์ที่ใช้ในการดับเพลิง บุคลากรร้อยละ หนึ่งร้อย มีความรู้จากการอบรมให้ความรู้ในการดับเพลิงเบื้องต้นในสถานศึกษาอีกด้วย ครูผู้รับผิดชอบจัดทำแผนฉุกเฉินเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษาคือ แผนเผชิญเหตุอุทกภัย แผนฉุกเฉินกรณีโจรผู้ร้ายบุกเข้าโรงเรียน พร้อมทั้งผู้รับผิดชอบได้ดำเนินการซักซ้อมในการป้องกันเหตุ มีห้องพยาบาลที่สะอาดปลอดภัย มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาล คู่มือการใช้งานที่ชัดเจน เข้าใจง่าย มีครูและนักเรียนรับผิดชอบดูแลอยู่เสมอ กำหนดมาตรการป้องกันโรคระบาด โรคทั่วไป โรคไม่ติดต่อ และโรคอื่นๆ อบรมให้ความรู้การป้องกันแก่ครูและนักเรียนเป็นประจำ ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธงและกิจกรรมเข้าแถวก่อนกลับบ้าน สถานศึกษาดำเนินการตามโครงการสุขาดีมีความสุข โดยกำหนดผู้รับผิดชอบปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำและบริเวณ ส่งผลให้สถานศึกษามีห้องส้วมแยกชายหญิงเพียงพอ มีอ่างล้างมือที่สะอาด ห้องน้ำแห้ง หอม น่าใช้ สะอาดปลอดภัย และใช้ห้องน้ำได้อย่างมีความสุข แต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการจัดสถานที่รับประทานอาหาร บริเวณจุดบริการน้ำดื่มนักเรียนและบุคลากร จัดไว้อย่างชัดเจน สะอาด และถูกสุขลักษณะ ตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ ที่พักผ่อน ที่นันทนาการ ปลอดภัยร่มรื่น เหมาะแก่การทำกิจกรรม ซึ่งเหมาะสมสอดคล้อง ทั้งในด้านแสงสว่าง อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีเสียงรบกวนการทำกิจกรรมของโรงเรียนและการเรียนการสอน ผู้บริหารสร้างความตระหนักและมอบหมายให้ครูปลูกฝังให้นักเรียน ได้รู้จักป้องกันอันตราย และห่างไกลจากสารเคมีในสถานศึกษาตามมาตรการที่กำหนด โดยเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นการดำเนินงานด้านความปลอดภัย เพื่อนำความคิดเห็นนั้นไปพิจารณาและปรับปรุงแก้ไขให้ครบถ้วน มีผู้รับผิดชอบจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา เพื่อนำไปวางแผนป้องกันให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยจัดกิจกรรมเสริมสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่ครู นักเรียน ในการดำเนินการตามมาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยสอดแทรกในกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม และการเรียนการสอน ตลอดกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นให้มีความปลอดภัยอย่างสูงสุด โรงเรียนมีหนังสือตำราในห้องสมุด และป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัย สภาพแวดล้อมในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียน ครูเข้าถึงข้อมูลได้อย่างทั่วถึง โรงเรียนมีมาตรการดูแลความปลอดภัย การเดินทางมาโรงเรียนกลับบ้านของนักเรียน โดยจัดให้ผู้ปกครองจอดรับส่งนักเรียนหน้าโรงเรียน และปิดประตูรั้วโรงเรียนในเวลาราชการ และอนุญาตเฉพาะผู้ที่มาติดต่อราชการเท่านั้น เพื่อความปลอดภัยของโรงเรียนในการคัดกรองผู้ที่เข้ามาในโรงเรียน โดยการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทั้งหมดนั้น ได้รับความร่วมมือจากทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการร่วมกันดูแลป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษา และมอบหมายให้แกนนำนักเรียนจัดชุมนุมเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยอีกทางหนึ่ง ให้แก่เพื่อนนักเรียนในสถานศึกษาอีกด้วย เรียนดีมีความสุขจะเกิดขึ้นได้ ก็เป็นส่วนหนึ่งมาจากสถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนก็จะมีสุข ทั้งหมดนี้เป็นการนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง มาประยุกต์ใช้สู่การปฏิบัติตามเกณฑ์และตัวชี้วัดที่กำหนด โรงเรียนขอน้อมนำคำชี้แนะ และแนวทางพัฒนาสถานศึกษาปลอดภัย ไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า ขอขอบพระคุณครับ